คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับนะท่านผู้ชมครับอยู่กับไซย่านะวันนี้อยู่กับ LuckyNeko อีกแล้ว LuckyNeko อีกแล้ว เนโกะรอบนี้เดี๋ยวเราปั่น200นะท่านผู้ชมครับนะปั่นไปเลยครับเราไม่ซื้อ free spin <laughs> ขอปั่นหน่อยมา เนโกะเจอหน่อยครับ โอ้ไม่ได้เจอนานนะเกมนี้ ช่วงนี้จะไม่ได้ช่วงผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะยังไงกราบอภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมครับนะเพราะว่าไปติดทำธุรกิจนะ ยังไงใครที่ดูผมอยู่ยังไงก็โอ้ขอบมากนะที่เป็นสายติดตามกันมานะท่านผู้ชมครับนะ นานมากแล้วเกือบจะ2 ปีเลยนะท่านผู้ชมครับนะกับไซย่านะ พาเพลินด้วยพาเพลินเพิ่งเปิดใหม่นะยังไงฝากกดไปติดตามกันด้วยกิจกรรมยังไงก็ยังมีกันอยู่นะท่านผู้ชมครับนะ ใครที่เป็นสายกิจกรรมก็น่าจะรู้กันนะว่าทำกันยังไง เอาละครับท่านผู้ชมมาดู LuckyNeko กันต่อดีกว่ากับ bet 200แต่ถ้าไม่ได้จริงๆกูซื้อ นะเดี๋ยวให้เวลากับเขาหน่อย เนโกะ bet 200อาจจะมีแตกนอกก็ได้ใครจะไปรู้นะท่านผู้ชม ใช่ไหม ไปครับยาวๆเลยงานนี้ ไหลเคไม่ได้วะ จบแล้ว จบแล้ว460เอง460เอง ขยงเริ่มขยงแล้วเริ่มขยงแล้ว เริ่มขยงแล้ว เริ่มขยงแล้ว ซูชิมา ได้เลย ต้องเป็นเคแถวแรกนะมีคูณ4ด้วย ไปครับท่านผู้ชม มาซูชิ แซลมอน แซลมอนกูไม่มา แซลมอนไม่มาไม่เป็นไร ไปดีกว่าท่านผู้ชมครับ หยุดไม่อยู่แล้ว bet max แล้วท่านผู้ชมครับมาเจอกันหน่อย bet max ไป scatter bet max เจอกันครับ 1,600ก็ได้อยู่รางวัลก้อนโต 1,800 ครับนะ นี่แต่ถ้าเป็นเอนี่นะ ถ้าเป็นเพอร์ซิอุสนะ บึ้มบั้มแล้วนะแบบเนี้ย คูณกันกระจุยกระจายนะท่านผู้ชมครับนะ 1,200 กลับมาอีกแล้ว เฮีย จากทุน6เท่าไหร่ 59,000 ครับท่านผู้ชมนะเนโกะ ดูดิว่าจะกินไปเท่าไหร่ ไปครับ เฮ้ย หมุนอะไรนานอย่างเงี้ย อะไรครับเนี่ย พัดโอ้ แก๊สออกยากว่ะอันนี้คือเกมอันดับ2แล้วเนี่ย เกมอันดับ2แล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย ปกติมาแล้วนะ กูปั่นแป๊บเดียวมันมาแล้วนะ อะไรวะเนี่ย มาครับ 1,920 ครับนะ โอ้โหแต่400สแกตมาหน่อยครับนะ ยาวไป ยาวไป โอ้โห โอ้โห เกลือครับ ไม่รอดครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ไม่รอด ไป140ยังซื้อได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้ครับแม็กที่100พอแม็กที่100ก็ไป500ไป มาครับเนโกะซื้อสัก3ไม้ดีกว่าไปทำทุนนะท่านผู้ชมครับนะเก็บแต่เก็บความ รวยกันดีกว่ามา คูณ8ไปแล้วเหลือ8หมุน แมวมาก่อนแมวมาก่อน แล้วค่อยไปแตกหลังๆ กูเอาไป2ไม้ แจ็คมาว่ะท่านผู้ชมครับแล้วคูณ10 3,600เอ้ย 1,400เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย 5,000เฮ้ย5ไม้ครับท่านผู้ชมครับและดูกันครับผมไม้นี้เหลือ 2,500 เราจะได้ทุนคืน เฮ้ย เคมาก่อนได้หรือเปล่า ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรได้มา540ถือว่าสวยอยู่ครับ960นี่ว่า4ไม้ครับ หู หู โอ้โห มาครับ 9,900 เอาละเว้ย3ไม้สุดท้ายแล้วดูกันครับท่านผู้ชม ไอโก สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วคูณ26ครับคูณ26คูณ26คูณ26อีก10,000อีก10,000นะผู้ชม เอ้ยเรากลับมา 60,000 ว่ะ โอ้โห Comeback is real ครับท่านผู้ชมครับ Lucky Neko 26,050 ครับโอ้ย จัดว่าเด็ดครับนะเกมนี้เนโกะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับกับเกมติด top ที่2ของ PG ครับท่านผู้ชมครับนะยังไงไปเล่นตามกันได้ ใครที่ฝากใครที่อยากติดตามนะท่านผู้ชมครับนะมาติดตามกันได้นะทางเพจเราก็ยังมีกิจกรรมกันนะใครที่ติดตามนะไปติดตามกันได้ ยังไงวันนี้ฝากกันด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยแล้วกันเจอกันนะท่านผู้ชมครับบายครับผมท่านผู้ชม